เจ้าของธุรกิจรู้หรือไม่ ทุกปีบริษัทต้องยื่นงบการเงิน แต่ถ้ามีเอกสารไม่ครบอาจเกิดปัญหาโดนภาษีย้อนหลังได้ หากต้องการจัดทำงบการเงินนี่คือรายการเอกสารที่ต้องจัดเตรียม หนึ่ง สเตทเมนต์ของทุกบัญชีบริษัท สอง เอกสารรายได้ทั้งหมด เช่น ใบกำกับภาษีหรือบิลเงินสด สาม ค่าใช้จ่าย เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่า ค่าขนส่ง สี่ รายการสินค้าคงเหลือณวันสิ้นปี ห้า รายการทรัพย์สินของบริษัท เช่น รถส่งของ คอมพิวเตอร์ หก รายการเงินเดือนของพนักงานพร้อมหลักฐานการจ่ายเงิน เจ็ด ภาษีที่เกี่ยวข้อง แปด หนังสือรับรองและหนังสือปริคณห์สนธิ เก้า ข้อมูลที่เกี่ยวกับเงินกู้หรือหนี้สินค้างชำระ เอกสารครบจัดทำงบได้ไวไม่มีปัญหาเรื่องภาษีแน่นอน ให้เราดูแลงบของคุณติดต่อได้ที่ smlaudit นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ